rurakphasathai
ตอน ซุป-ซุบ
ใจดีรู้ไหม เพื่อนของดีใจคนหนึ่ง เขาบอกว่าของโปรดของเขาคือซุปหน่อไม้
ใจดียังไม่เคยกินซุปหน่อไม้เลย เป็นยังไงเหรอคะ
ซุปหน่อไม้เป็นอาหารของภาคอีสาน คล้ายๆยำของภาคกลาง ใช้หน่อไม้ต้มฉีกเป็นเส้น แล้วตามคลุกกับเครื่องปรุง ไม่เหมือนซุปมะเขือเทศอย่างที่เรากินนี่หรอกจ้า
อ๋อ ใจดีรู้แล้วล่ะ ซุปมะเขือเทศเป็นอาหารประเภทน้ำ ส่วนซุปหน่อไม้เป็นอาหารประเภทยำ
คำว่าซุปที่เป็นอาหารประเภทน้ำ เช่น ซุปมะเขือเทศ ซุปข้าวโพด ใช้ปอปลาสะกด เป็นคำทับศัพท์จากภาษาอังกฤษคำว่าซุป ส่วนคำว่าซุปที่เป็นอาหารประเภทยำ เช่น ซุปหน่อไม้ ซุปมะเขือ ใช้บอใบไม้สะกด เราคนไทยต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ